เปิด 6 ดารามีแฟนเป็นคนต่างชาติ สวยระดับนางเอกซูเปอร์สตาร์แม้ว่าจะต่างภาษาก็ไม่ใช่ปัญหาสำหรับความรักครับ เพราะว่าของแบบนี้พรหมลิขิตจัดให้ล้วนๆ หลายคู่ลงเอยด้วยการแต่งงานสร้างครอบครัว มีทายาทแสนน่ารัก จะมีคู่ไหนกันบ้าง ไปชมกันเลยครับ อันดับที่ 6 อ้วนรังสิตหลงรักสาวชาวเกาหลีปาร์คคยอนชอน ก่อนจะจับมือพากันลั่นระฆังวิวาห์มีทายาทเป็นโอปป้าตัวน้อย ชื่อว่าน้องพักโรฮา โดยอ้วนนั้นตั้งใจตั้งชื่อไทยๆแบบเก๋ๆครับ ให้กับคุณภรรยาว่ามะม่วง และลูกชายว่าน้องขนุน พร้อมกับสอนเธอพูดภาษาไทย จนสื่อสารได้อย่างคล่องแคล่ว สามารถพูดสนทนากับแฟนคลับของอ้วน ได้แบบไม่มีติดขัดทำให้ทุกคนนั้นตกหลุมรักครอบครัวนี้มากๆครับ อันดับที่ 5 ตั๊ก บริบูรณ์ แต่งงานกับภรรยาชาวมาเลเซีย เชื้อสายจีน เอลซี่ตันไอเชีย โดยทั้งสองคนคบหาดูใจกันมากว่า 7 ปีครับ ก่อนที่จะตัดสินใจร่วมทางเดินชีวิต หลังแต่งงานศรีภรรยาก็ได้ย้ายมาอยู่ที่ไทยกับสามี มีลูกสาวที่น่ารักชื่อว่าน้องบิลีฟเข้ามาเป็นพยานรัก ซึ่งเคมีความฮาถ่ายทอดกันทาง DNA ครับ เป็นครอบครัวสาย entertain อารมณ์ดีกันทั้งบ้านเลย อันดับที่ 4 เอส กันตพงศ์สมรสกับแฟนสาวชาวเยอรมัน คริสติน่า วิงเคิล เป็นพรหมลิขิตข้ามขอบฟ้าที่อบอุ่นหัวใจสุดๆ โดยปัจจุบันนั้นทั้งคู่มีลูกสาวน่ารักน่าฟัดครับ ชื่อว่าน้องวาเลนติน่า เข้ามาเติมเต็มความสุขให้กับพ่อแม่ ถือได้ว่าเอสนั้นเป็นหนุ่มที่ Lucky in Game และ Lucky in Love ครับ แม้ว่าช่วงนี้จะต้องห่างจากภรรยาและลูกน้อยที่บินกลับไปประเทศสักพักหนึ่ง เขาก็ยังคงทำหน้าที่คุณพ่อผ่านการ FaceTime ระยะทางไม่อาจขวางกั้นได้จริงๆครับ อันดับที่ 3 กอล์ฟ พิชญะ ปลูกต้นรักกับแอนนี่ สาวสายฝอชาวรัสเซีย หุ่นดีอย่างกับนางแบบ มองยังไงก็ไม่มีเบื่อครับ แถมคู่นี้ยังชวนกันทำ channel เผยความน่ารักมุ้งมิ้ง โดยล่าสุดก็สลับกันสอนภาษาไทย และภาษารัสเซีย เป็นรักที่หวานฟรุ้งชื่นมื่น จนอดลุ้นไม่ได้ครับว่าเมื่อไหร่ทั้งคู่จะประกาศข่าวดีสักที อันดับที่ 2 บอย พิษณุ คว้าหัวใจสาวชาวสวีดิช อแมนด้ามาครอง เป็นสาวฝรั่งผมบลอนด์ที่สวยปังครับ จนหลายคนอดลุ้นไม่ได้ว่าเมื่อไหร่ทั้งคู่จะมีทายาทออกมาให้ได้เห็นสักที เพราะจากความหล่อสวยของพ่อแม่แล้ว ลูกคงจะออกมางานดีไม่ใช่น้อยครับ และล่าสุดครับ บอยก็เพิ่งประกาศข่าวดี ให้ทุกคนได้เฮกันว่า คุณภรรยากำลังตั้งครรภ์ทำเอาว่าที่พ่อแม่มือใหม่สุดปลื้มปริ่มยิ้มไม่หุบครับ กับก้าวต่อไปของชีวิตหลังจากรอคอยมานานครับ อันดับที่ 1 สิงโตนำโชค เอาชนะใจสาวอเมริกันตาน้ำข้าว มาเรียริเนโร ไปครองครับ โดยความรักของทั้งคู่จุดเริ่มต้นมาจากการเดินทางมาเที่ยวในจังหวัดภูเก็ตของภรรยา ขณะเดียวกันเจ้าตัวก็ไปร้องเพลงที่นั่น จึงเกิด spark สบตาปิ๊งปิ๊ง ปัจจุบันกลายเป็นคุณพ่อคุณแม่ลูก 3 วัยกำลังซุกซนครับ หน้าตาหล่อเหลา เห็นที่อนาคตคงได้เข้ามาเฉิดฉายในวงการบันเทิง ตามรอยคุณพ่อแน่ๆครับ